โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทช่องให้กับ Istinsa YT นะครับ ก็เป็นช่องรับทำสกิน 4D นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปของเขาครับ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำสกิน 4D ฟรีนะครับ แค่คุณกด Subscribe Channel ผม แค่นั้นคุณก็จะได้และ เอาไงก็ได้ครับ เดี๋ยวผม ส่งรูปภาพไปให้อ่ะ นี่นะที่ไฟฟ้ามะพร้าวแก้วมาก
ครับก็ประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับสุดยอด
ก็ใครอยากได้ก็ เดี๋ยวให้ลิงก์ช่อง ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มากด sub ให้เขาด้วยครับ กด sub กดไลค์ให้เขาด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ